วันนี้มาแกะกล่องสุ่มคลิปหนีบน้อง Babymolly กันค่ะ อยากได้น้องจานสีนะคะกับน้องอวกาศค่ะ มาแกะกันเลยจะได้ตัวไหน เปิดมาแล้วนะคะได้เป็นน้องแอบแม่ทาลิปสติกนะคะแต่ที่อึ้งกว่านั้นก็คือเพิ่งสังเกตก็คือน้องคือหลุดมาเลยแบบนี้ค่ะทุกคน หลุดมาแบบนี้เลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราจะลองเอากาวใส่นะคะเป็นกาวอเนกประสงค์ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ชำรุดมาแบบนี้เลยจากในกล่อง นะคะเราก็ใช้กาวอเนกประสงค์นะคะ ในการติด ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะคะ ก็ลองติดดูนะคะ ติดแล้วก็รอแห้งนะคะ ทีนี้ก็แห้งแล้วนะคะแต่สังเกตว่าจะไม่เท่ากันนะคะมีความอ้านิดหน่อยนะคะก็คือ DIY เอาค่ะคือน้องหลุดมาจากในกล่องเลยนะคะก็เป็นแบบนี้ไม่เท่ากันนิดหน่อยนะคะแต่ก็ใช้งานได้ปกติจ้า อันนี้ก็มาอีกกล่องนึงนะคะยังไม่ได้น้องอวกาศค่ะต้องมาลองอีกกล่องนึงนะคะ จากป๊อปมาร์ทนะคะ มาลุ้นค่ะจะได้หรือเปล่า เอาละต้องได้ น้องอวกาศกับน้องจานสีต้องมาค่ะ เอาละแกะเลยเป็นน้อง ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นน้องมงกุฎสีฟ้า ก็ไม่เป็นไรไม่ได้น้องอวกาศค่ะ แต่ว่าลวดลายเขาไม่เหมือนกันนะคะ แบบรูปทรงก็ไม่เหมือน แล้วก็เพิ่งสังเกตนะคะเขาเป็นเหมือนสติกเกอร์ค่ะ น่าจะไปติดเคสโทรศัพท์หรือไปตกแต่งอะไรได้ น่า